โดยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับแถลงหลังจากที่เข้าไปพูดคุยรับฟังคำชี้แจงจากชุดสืบสวนของสภ.อรัญญประเทศเกี่ยวกับการทำคดีป้าบัวผัน แล้วก็ไปสอบถามเกี่ยวกับลุงเปียกด้วยนะฮะโดยเห็นว่าคดีนี้ตำรวจทำตามขั้นตอนนี่บิ๊กโจ๊กคุยกับพนักงานสอบสวนแล้วหลายๆเรื่อง ที่สังคมสงสัยอยู่ ว่าทำไมลุงเปียกไปรับสารภาพแบบนั้น และหลังจากนั้นลุงเปียกหายตัวไปไหนใช่ไหมฮะแล้วภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยสรุปแล้วเป็นนักข่าวได้มาก่อนหรือว่าทางชุดสืบสวนได้มาก่อนนะฮะเรื่องเหล่านี้เนี่ยทางบิ๊กโจ๊กไปพูดคุยกับชุดทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับก็บอกว่าตำรวจทำตามขั้นตอนโดยเฉพาะเมื่อมีการควบคุมตัวลุงปัญญาหรือลุงเปียกนะฮะเนื่องจากมีข้อสงสัยเรื่องกางเกงเปื้อนเลือด แต่ว่าไอ้เรื่องตรงนั้นเนี่ยก็ต้องรอผลการตรวจสอบ DNA กันก่อนซึ่งถ้าตามขั้นตอนแล้วเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องใช้เวลา7วันแหละฮะถึงจะทราบว่าเลือดที่เปื้อนกางเกงเนี่ยคือตอนนี้ตำรวจก็บอกว่าทราบได้ ในการพิสูจน์เบื้องต้นว่าเป็นเลือดคนเลือดมนุษย์ แต่ถ้าจะไปดูลึกถึง DNA ว่าเป็นเลือดของใครใช่ของป้าบัวผันหรือไม่อันเนี้ยต้องรออย่างน้อย7วันนะครับซึ่งทางชุดสืบสวนก็ยังคงพยายามที่จะหาพยานหลักฐานเพื่อมายืนยันว่าเป็นลุงเปียกจริงหรือไม่ที่กระทำความผิดเนี่ยนะฮะจนกระทั่งพบความจริงว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ลุงเปียกแต่ว่าเป็นฝีมือของแก๊งวัยรุ่น5คน แล้วก็นำไปสู่การจับกุมผู้ต้องหาตัวจริงแล้วก็สุดท้ายปล่อยตัวลุงเปียกสู่อิสรภาพนะครับ ทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยังบอกด้วยครับระหว่างนั้นทางผู้สื่อข่าวที่ไปติดตามทำข่าวไม่สามารถติดต่อทางผู้กำกับการสภ.อรัญญประเทศ เพราะว่ามันก็มีข้อสงสัยเยอะใช่ไหมฮะนักข่าวพยายามจะถามผู้กำกับว่าตกลงมันเป็นยังไงกันแน่ แต่นักข่าวหลายสำนักเลยโทรไปและผู้กำกับแกไม่รับนะฮะท่านผู้ชมฮะเพื่อที่จะไปสอบถามเกี่ยวกับเรื่องการทำคดีเนี่ยนะฮะก็เลยไม่ได้มีการชี้แจงเลยว่าการทำงานของตำรวจไปถึงไหนแล้วจนกระทั่งมาปรากฏเป็นข่าวว่าเป็นการจับแพะ ทางบิ๊กโจ๊กก็บอกด้วยว่าหลังจากที่ฟังข้อมูลในวันนี้เนี่ยคดีนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยครับและจากการฟังข้อมูลก็ไม่ได้มีตำรวจที่เกี่ยวข้องในการให้ความช่วยเหลือผู้ต้องหาเยาวชน5คนแต่อย่างใดครับ แต่บิ๊กโจ๊กบอกว่าถ้าสืบสวนในเชิงลึกว่ามีความพยายามที่จะไปช่วยเหลือจริงเนี่ยท่านก็บอกว่ายืนยันจะเอาผิดให้ถึงที่สุดนะฮะจะไม่มีการช่วยเหลือครับ
นะส่วนเรื่องคดีนะครับนะผมดูแล้วเนี่ยไม่มีอะไรที่ซับซ้อนนะครับแล้วไม่มีตำรวจที่เกี่ยวข้องและช่วยเหลือนะครับนะคือต้องเข้าใจนิสัยผมถ้ามีนะความคิดนี้อยู่แล้วนะครับนะเพราะว่าอุตส่าห์ลงมาเนี่ยก็ตั้งใจจะทำความจริงให้ปรากฏแต่เป็นประเด็นเรื่องเดียวผมก็ต้องเข้าใจนักข่าวว่านักข่าวติดต่อผู้กำกับไม่ได้เหมือนที่ข้างหลังบอกถามผู้กำกับไม่รู้มันก็เป็นประเด็นมันก็ไป ขยายความใหญ่เหมือนคุณการจอมพลังไปหาผมตั้งแต่เช้า นะบอกว่าเนี่ยตามผู้กำกับไม่เจอไม่รู้ผู้กำกับหายไปไหนนะครับมันก็เลยไม่มีการตอบนะครับนะทีนี้วันนี้ผมก็ต้องตั้งทำความจริงให้ปรากฏโดยเอาทุกส่วนมาตอบให้เห็นนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมองว่าในเรื่องนี้ก็จะจบได้อย่างนี้นะครับนะคือวันนี้การทำงานมันไม่ได้หมายว่าพอผมมาแล้วจะหยุดนะครับเดี๋ยวก็ต้องซักต่ออีกรายละเอียดเพื่อจะให้จบประเด็นนะถ้าไม่มีประเด็นอะไรเพิ่มเติมก็ถือว่าจบตรงนี้นะครับส่วนการขยายผลยังไงอีกสักอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวผมแจ้งให้ทราบนะครับนะขยายผลว่าเด็กคนนี้เป็นแก๊งอะไรบ้างนะเพราะฉะนั้นแก๊งมันต้องมีแล้วนะไอ้แก๊งน้ำไม่อาบแก๊งอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องไม่มีแล้วนะ คือแก๊งพวกนี้มันเป็นเด็กที่ คือเกเรนะครับนะแต่ว่าประเด็นปัญหาคือชาวบ้านเดือดร้อนนะครับนะคนแก่คนเฒ่าก็หวาดผวาหมดนะครับ